ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ในเย็นของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ณ บ้านแสงธรรม แดนเกิด พระพุทธเจ้าน้อย ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ เพื่อเฝ้าฟังธรรมแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ว่า พระองค์จะทรงเมตตา หยิบยกเรื่องราวตัวอย่างดวงจิต ของดวงจิตใด มาแสดงธรรม ให้ลูกได้ฟัง ในวันนี้ และน้อมไปบันทึกเป็น ต้นแบบตัวอย่างดวงจิต ที่ดวงจิตทั้งหลายจะได้เรียนรู้ ศึกษาปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ในวันนี้ ลูกทั้งหลายก็ได้สร้างได้ทำความดีจนถึงจุดที่ว่า รอบนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ลูกนั้น ได้เรียนรู้ กับบททดสอบสิ่งทดสอบต่างๆระหว่างการเดินทางก็ดี และตลอดการมาอยู่ที่บ้านแสงธรรมนี้ ลูกทั้งหลายก็ได้เรียนรู้ กับการอยู่กับชาวบ้านญาติโยม กับการรับกระทบกระแสและเป็นเรื่องราวแห่งการเรียนรู้ถึง สภาวธรรมอันละเอียดอ่อนมากมายหลายอย่าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ยากมาก สำหรับบุคคลผู้ที่ถ้าหากว่าไม่มีปัญญามากพอ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แต่ว่าลูกทั้งหลายก็สามารถ ที่จะบำเพ็ญปฏิบัติจนลูกนั้น เข้าใจและรู้ เท่าทันรู้ตามเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นได้ เพียงแจ่มแจ้ง ลูกเอ๋ย ฉะนั้นด้วยสถานการณ์เช่นนี้อย่างนี้ เราตถาคตจึงพิจารณาเห็น สมควรเช่นนี้อย่างนี้ว่า ควรจะหยิบยกเรื่องราวตัวอย่างดวงจิตของ แม่ชีอภิญญา มาเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างดวงจิตในวันนี้ เพราะแม่ชีอภิญญาเป็นผู้ที่ เมื่อเข้ามาบวชแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกมาก ได้เดินทางร่วมทุกที่ทุกแห่งหน ได้เรียนรู้เรื่องราวสภาวธรรมความละเอียดอ่อนในทุกรูปแบบ แต่ก็สามารถที่จะผ่านสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมาได้ ด้วยการมีปัญญาที่รู้ตื่นรู้เท่าทันรู้ตามความเป็นจริง ด้วยการมี ความอุเบกขาวางเฉยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุดำเนินตามเหตุ แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความรู้ตื่นดำเนินตาม จนบัดนี้แม่ชีอภิญญานั้น ก็สามารถที่จะสอบสภาวธรรม รายละเอียดต่างๆจนสามารถ ขัดเกลาเจรไนตนเองจนกิเลสเบาบางเหลือน้อย จนสภาวะจิตนั้นขึ้นอยู่ในระดับที่ ดีและในระดับที่จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงการเจริญถึงที่สุด ลูกเอ๋ย จงพิจารณาธรรมตาม ธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ และน้อมธรรมนี้แสดงให้แม่ชีอภิญญาได้ฟังได้รู้เรื่องราวเส้นทางชีวิตของตนเอง ยัง กระจ่างแจ้งเพื่อจะได้รู้ที่มาที่ไป และจะได้ เป็นแบบอย่างตัวอย่างดวงจิตให้ ดวงจิตทั้งหลายได้เรียนรู้ตาม สภาวธรรมแห่งเส้นทาง สภาวธรรมแห่งเส้นทางชีวิตดวงจิตดวงจิตอีกหนึ่งดวงจิต อีกหนึ่งรูปแบบ ธรรมในประการที่หนึ่ง แม่ชีอภิญญาเป็นบุคคลผู้บำเพ็ญบารมีมาดีแล้ว สั่งสมบารมีเอาไว้จนเต็มแล้ว และการกลับมาครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะมารองรับพุทธกิจของพระพุทธเจ้าน้อยโดยตรง ด้วยพลังบารมีที่สั่งสมมาดีแล้วนั้น จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ แม่ชีอภิญญานั้น เป็นผู้มีสติตั้งมั่น รู้เท่าทันกิจการงานต่างๆที่ต้องทำและสามารถ ที่จะจัดสรรทุกอย่างให้เป็นไป ในทางที่ดี ลูกเอ๋ย และถึงแม้ว่าแม่ชีอภิญญานั้น จะต้องเผชิญกับทุกข์ในโลก กับเรื่องราวต่างๆในโลกมามากมายเพียงใด แต่นั่นเป็นเพียงแค่สภาวธรรมที่ทำให้แม่ชีอภิญญา ได้เรียนรู้เรื่องราวในโลก เพื่อที่จะรอรอบ ในการที่จะเข้าสู่กระแสธรรมเท่านั้น และแม่ชีอภิญญา ก็สามารถที่จะฝึกฝนตน อบรมตนให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดี สามารถที่จะ ข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้ในที่สุด จนเรียนรู้เรื่องราวของโลกจนจบ และเมื่อเข้าสู่กระแสธรรม ก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะปฏิบัติต่อยอดต่อไปโดยไม่มีความลังเลสงสัย ธรรมในประการที่สอง แม่ชีอภิญญานั้นมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เป็นบุคคลผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่ ตั้งมั่นตั้งใจในสิ่งที่จะต้องทำในสิ่งที่ตนเห็นว่าดีแล้วจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำพาตนให้พ้นทุกข์ได้ เมื่อเข้าสู่กระแสธรรม เข้าสู่ธรรมกึ่งพุทธกาลนะ จึงเป็นบุคคลผู้เห็นแจ้งในหนทางว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรให้ตนพ้นทุกข์ แล้วก็มั่นใจ ที่จะทำตามอย่างแน่วแน่ตั้งใจ สามารถรักษาศีลแปดได้ตั้งแต่ ยังไม่ออกบวชเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม และมีความเพียรความพยายามตั้งมั่นตั้งใจ ในการที่แบ่งเวลามาบำเพ็ญปฏิบัติ เดือนละสิบวันเป็นเวลาหนึ่งปีโดยประมาณ ฉะนั้น แม่ชีอภิญญาจึงเป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่หวั่นไหว ไม่ ลังเลโลเลในสิ่งที่จะทำจึงทำให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย นำพาความสำเร็จให้ก่อเกิดแก่ตนดวงจิตของตน ต่อไปทำในประการที่สาม แม่ชีอภิญญานั้น เป็นผู้เห็นทุกข์ในโลกแล้วอย่างชัดเจน จนก่อให้เกิดความหวั่นกลัวกับการอยู่ในโลกในวัฏสงสาร จนก่อให้เกิดการคลายความยึดติดในโลกในวัฏสงสารได้ทั้งหมด แม่ชีอภิญญา เป็นบุคคลผู้เห็นทุกข์แล้วจึงเป็นผู้เห็นธรรมแล้ว เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ในการที่จะ ยุ่งเหยิงวุ่นวายลุ่มหลงจมอยู่กับโลก แม่ชีอภิญญา คือผู้เห็นทุกอย่างแจ่มแจ้งในการเวียนว่ายตายเกิด จนเบื่อหน่ายในโลกในวัฏสงสาร จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไม่วกไม่วนกลับไปสู่ทางโลกอีก จึงมีความเพียรพยายาม ที่จะบำเพ็ญปฏิบัติ มุ่งสู่พระนิพพานและไม่มีสิ่งใดที่จะมาตัดรอน ขัดขวางความมุ่งมั่นนี้ได้ และบัดนี้นั้น แม่ชีอภิญญาก็สามารถบำเพ็ญปฏิบัติ ตามลำดับเป็นขั้นขั้นไป ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ต่อไปทำในประการที่สี่ แม่ชีอภิญญาเป็นผู้มีความศรัทธาตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อธรรมกึ่งพุทธกาล มีความศรัทธาเชื่อมั่นด้วยความรู้ตื่นแตกฉาน พิจารณาเข้าใจในธรรมเหล่านั้นมั่นใจว่า เป็นธรรมขององค์พระพุทธเจ้าทรงตรงลงมาเป็นแน่แท้ มีความศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีปัญญาหมุนรอบได้รอบ รู้และเข้าใจว่า บุคคลผู้น้อมธรรมลงมานั้นคือองค์พระพุทธเจ้าน้อยอย่างแท้จริง ศรัทธาตั้งมั่นต่อครูบาอาจารย์ไม่หวั่นไหว มีปัญญาประกอบให้รอบรู้รู้เท่ารู้ทันทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ตามบททดสอบ รู้ตามเหตุของการถูกเจรไนจนแม่ชีอภิญญานั้น สามารถที่จะฝึกฝนตนได้เป็นอย่างดี และในเวลาอันรวดเร็ว ก็สามารถพัฒนาตนเองได้มาก พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นแม่ชีอภิญญาจึงเป็นบุคคลผู้ มีความศรัทธา ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวประกอบด้วยปัญญาอันรู้ตื่น จึงสามารถปั่นรอบเข้าสู่กระแสธรรม กระแสแห่งความพ้นทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปธรรมในประการที่ห้า แม่ชีอภิญญา เป็นผู้ที่มีความเพียรความพยายามที่จะฝึกฝนตน ขัดเกลาเจรไนตน พัฒนาตนให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่เสมอ เป็นบุคคลผู้ที่ ว่าง่ายสอนง่าย เป็นบุคคลผู้ที่ รู้ในสิ่งต่างๆทั้งหลายที่ควรจะดำเนินเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดแก่ตน แก่ดวงจิตของตน จนบัดนี้นั้น แม่ชีอภิญญาก็สามารถ ที่จะบำเพ็ญปฏิบัติและฝึกฝนขัดเกลาตน จนกิเลสเหลือน้อยเหลือเบาบาง จนแม่ชีอภิญญานั้น สามารถที่จะ พ้นโลกพ้นวัฏสงสารนี้ได้แล้ว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่หก แม่ชีอภิญญา เป็นผู้ฝึกฝนอบรมตนมาดีจนบัดนี้ สามารถที่จะบรรลุธรรม ถึงขั้นระดับของพระ อนาคามีแล้วเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นบุคคลผู้ที่ บรรลุได้ด้วยการ เรียนรู้ศึกษาปฏิบัติและด้วยบททดสอบต่างๆรอบตัว แม้ข้อสอบจะยากเย็นเพียงใด แต่แม่ชีอภิญญา ก็สามารถที่จะข้ามผ่าน สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นวางจิตวางใจ ได้อย่างถูกต้องเป็นผู้มีปัญญาที่รู้ตื่น ในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นอยู่และดำเนินอยู่ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นแม่ชีอภิญญาจึงเป็นบุคคลผู้ เข้าสู่การบรรลุเป็นพระอนาคามีแล้ว และอีกไม่นาน ก็คงจะบำเพ็ญต่อยอด เพิ่มเรื่อยๆยิ่งขึ้นไปจนบรรลุเป็นองค์พระอรหันต์ ในอนาคต อันใกล้นี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ยต่อจากนี้ไป แม่ชีอภิญญาเป็นผู้พ้นนรก พ้นการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเป็นผู้ที่ จะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป จะเข้าสู่กระแสแห่งพระอนาคามี แต่หากว่า ชีวิตยังไม่สิ้นสุดลงก็ยังคงมีเหตุมีปัจจัย ที่จะปั่นรอบต่อไปเข้าสู่ การเป็นองค์พระอรหันต์ในกายหยาบนี้ หรือว่าในขณะที่ยังคลองกายหยาบนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย นี่แหละลูก คือเรื่องราวเส้นทางชีวิตของแม่ชีอภิญญา เป็นบุคคลผู้บำเพ็ญบารมีมาดีแล้วและมาเพื่อรอรอบ เป็นบุคคลผู้ที่มี ความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งมั่นในสิ่งที่จะทำในเส้นทางแห่งการบำเพ็ญมาก เป็นบุคคลผู้รู้ทุกข์ในโลก รู้มากแจ่มแจ้งมากจนเกิดความเบื่อหน่ายในทุกข์นั้น เบื่อหน่ายในวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิด เป็นบุคคลผู้มีศรัทธาประกอบด้วยปัญญา รู้เท่าทันทั้งธรรมกึ่งพุทธกาลและครูบาอาจารย์ มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะปฏิบัติตามด้วยความศรัทธาตั้งมั่น และด้วยความมีปัญญารู้ตื่นเท่าทันรู้ตามความเป็นจริงอย่างแจ่มแจ้ง และก็ มีความเพียรพยายามฝึกฝนตนให้ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่เสมอ จึงทำให้เข้าสู่กระแสธรรมในระดับที่สามคือพระอนาคามีแล้ว เมื่อใช้เวลาเข้ามาบวชเข้ามาปฏิบัติจริงจังเพียงแค่ ราวประมาณ สามปีกว่าโดยประมาณ ก็สามารถที่จะทำความสำเร็จถึงระดับของพระอนาคามีให้เกิดขึ้นกับตนแล้ว พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย จึงถือว่าเป็นต้นแบบดวงจิตเป็นตัวอย่างดวงจิตที่ ควรแก่การยกย่องในคุณงามความดีเหล่านี้ และควรประพฤติปฏิบัติตาม ลูกเอ๋ย ทำในประการที่เจ็ด สิ่งที่ลูกนั้น ควรที่จะน้อมไปแสดงเพื่อให้ แม่ชีอภิญญาได้รู้ และได้น้อมปฏิบัติตาม ต่อจากนี้ไปก็คือ ลูกเอ๋ย จงตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ฝึกฝนขัดเกลาเจริญในดวงจิตของตน ให้ดีและดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้พลังในดวงจิตของตนสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆจนตนสามารถ ที่จะรู้ตื่นขึ้นมาอย่างแท้จริง และฝึกที่จะ เปิดจิตใจของตนให้กว้างขวาง เพื่อแผ่ความดีนั้นแบ่งปันความดีนั้น แก่ดวงจิตอื่นด้วย และควรที่จะ ฝึกฝนปฏิบัติต่อยอดไปอีก จนสามารถ เป็นผู้ช่วย ที่จะฉุดช่วยดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ตามไปด้วยได้ และให้ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ได้มีตน เป็นที่พึ่งเป็นผู้ชี้ทางบอกทางเถิดอภิญญาเอ๋ย ลูกเอ๋ย มีเท่านี้ละลูกสิ่งที่ต้องทำเพิ่ม มีแต่การที่ต้องปฏิบัติตาม และปฏิบัติต่อยอดไปให้ดีขึ้นกว่าเดิม เจริญยิ่งขึ้นกว่าเดิม สติตั้งมั่นระลึกรู้ สิ่งที่เราคิดพูดหรือทำ จิตตั้งมั่น ในคุณงามความดีและทำความดีนั้นให้ เติบโตเบ่งบานต่อไป ทำให้ดวงจิตอื่นๆทั้งหลาย เขาได้เบ่งบานตามกันไปด้วย ลูกเอ๋ย สิ่งเหล่านี้ล่ะคือสิ่งที่ลูกนั้น ควรปฏิบัติตามและคือสิ่งที่ดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ควรพิจารณาให้รู้เรื่องราวสภาวธรรม เส้นทางชีวิตดวงจิตของแม่ชีอภิญญา
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ